แพนเค้ก เขมนิจโพสต์กลางไอจีประกาศข่าวดี ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจกับอีกหนึ่งรางวัลความสำเร็จในด้านการแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Six Character มายาพิศวง โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยเรื่องราวที่น่ายินดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองห้าหกห้า กับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ Six Character มายาพิศวงค่ะ ขอขอบพระคุณชมรมวิจารณ์บันเทิง M Picture ค่ะ และขอกล่าวขอบพระคุณหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ที่ให้โอกาสแพนได้รู้จักอำมาลาบทบาทที่ท้าทายและยากเหลือเกินค่ะ ทุกคำสอนของหม่อมคือวิชาที่มีคุณค่ามากๆค่ะ ขอเก็บกำลังใจจากรางวัลนี้เป็นพลังในการตั้งใจทำงานชิ้นอื่นๆต่อไป และนำสิ่งที่ได้จากหม่อมมาปรับใช้ในการทำงานให้ดีที่สุดค่ะ แฮชแท็กขอขอบพระคุณทีมงานทุกท่านทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ แฮชแท็กเราทุกคนทำงานกันเป็นทีมจริงๆค่ะ แฮชแท็กอำมาลาพิศวง แฮชแท็กมายาพิศวง